เช้านี้ช่างหนึ่งแก้ทรงกางเกง ทหารนะสไตล์ทหารแก้ทรงกางเกงสไตล์ทหารเย็บแบบเย็บห่อนะครับก็ไม่มีโพ้งริมนั่นเองครับลูกค้าสุราษฎร์ธานีนี่แหละ อันนี้พอดี ต้องเก็บ คือมีความที่แบบมันพองมากๆช่างหนึ่งก็เลยต้องเก็บสะโพกเข้าให้อีกมันพองอ่ะเวลาเราทำทรงเสร็จแล้วมันก็ยังพองอยู่ก็เลยบีบสะโพกเข้าไปอีกนิดนึงประมาณ2 นิ้วได้ประมาณนั้นแหละแล้วก็ทำทรงให้ใหม่ลูกค้ารายละเอียดปลีกย่อยพวกใบพงใบโพนี่ช่างหนึ่งก็พยายามต่อให้มันตรงกันนะก็เย็บห่อให้เหมือนเดิมนั่นแหละ ขั้นจังหวะลูกค้ามารับสินค้า เอาตายไป1 บาท เก่งมาตัดขา ขอบคุณครับ ลูกค้ามาก็เมามอยกันนิดนึงเสื้อแจ็คเก็ตก็เสร็จแล้วลูกค้าจากที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันยังอีเสียเอาทำต่อ อันนี้ช่างหนึ่งล้มตะเข็บนะครับเย็บห่อให้นะครับ จัดไป เอาให้แน่นๆช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนนะยีนวีนัสเย็บมันจะทน เห็นไหมช่างหนึ่งต่อใบโพให้เรียบร้อยแล้วนะมันจะได้แบบนะ สวยๆ แล้วก็เป็นเย็บตะเข็บคู่เนาะเย็บห่อให้เนาะ ให้ดีมันจะสวยไง ลูกค้าไปสวมใส่แล้วมันสังเกตก็ไม่รู้ว่ามันมีการ เย็บขึ้นมาใหม่นะมันก็คือแบบมัน original มัน เห็นไหม เป็นลักษณะนี้ตะเข็บคู่ โอเค เป็นไง แน่นปึ๊ก แจ่มจรัสประหลัดบอกแจ่มจัดประหลัดบอกเห็นไหมเย็บห่อ มันไม่มีโพ้งริมมันจะแน่นมันจะทน10 ปีใช้ไปเถอะ ส่วนทรงกางเกงตัวนี้ช่างหนึ่งทำเสร็จแล้วนะพอดีไม่ได้ถ่ายไว้ เนี่ยก็เย็บห่อไหมข้างในก็คือเย็บห่อหมดเลย ไม่มีโพ้งริมครับยกเป้าขึ้นให้ต้อง3 นิ้ว ช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนวีนัสเห็นไหมเนี่ยนี่กำลังพอได้เลย เสร็จช่างหนึ่งก็จะเก็บงานให้อีกนิดหน่อยเพราะว่ามันจะต้องรื้อออกมาเพื่อเย็บห่อใหม่เนาะ เย็บไปคู่อีกนั่นแหละ นี่เห็นไหม มันจะแน่นๆทนๆฮับๆนะ ก็ติดหูโอ้ไม่อ้าวใส่เข้าไป โอเคแน่นๆแน่นปึกเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก แน่นปึก เนี่ยมันออกมาก็เป็นอย่างเงี้ยช่างหนึ่งต้องเลื่อนใบโพนิดนึงเพราะว่ามันไม่ตรงกันเวลาเก็บเข้าอ่ะ เข้าไปตั้ง2 นิ้วอยู่เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยทรงก็เสร็จเรียบร้อยครับคือจริงช่างหนึ่งจะต้องยกเป้าไล่ทรงใหม่หมดเลยคือล้มตะเข็บคู่นะครับเป็นการเย็บห่อแล้วช่างหนึ่งก็จะคำนวณนะเพื่อให้ขามันไม่บิดสังเกตว่าขามันจะไม่บิดตะเข็บมันจะอยู่ตรงมันต้องคำนวณเนื้อผ้าใหม่หมดเลยนะครับงานสไตล์ช่างหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้ก็คือช่างหนึ่งก็เก็บสะโพกเข้าให้ด้วยมันจะได้ไม่พองมากนะเวลาลูกค้าไปสวมใส่นะก็โอเคเนี่ยส่งเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้แบบเป็นกระบอกเล็กตอนแรกลูกค้าบอกจะออกเดทช่วงหนึ่งบอกว่าเดทมันไม่ได้ผ้านี้มันไม่ยืดหยุ่นนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำเป็นกระบอกเล็กแค่เล็กสุดก็ประมาณตัวนี้คือ6 นิ้วครึ่งนะครับไล่ต้นขาหัวเข่าปลายขาแล้วก็ความยาวปรับใหม่หมดยกเป้าขึ้นนะครับแล้วก็เก็บสะโพกเข้านะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละ โอกาสหน้าใช่ไหมครับ add LINE ID ช่างหนึ่งเหรอ NUNG 7955 บริการทั่วไทยครับสอบถามได้ส่งรูปส่งไฟล์ข้อมูลมาได้ครับเหมือนกางเกงที่จะแก้ก็ไปวัดจากแบบที่มีถึงตามที่ช่างหนึ่งแนะนำไปก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับไม่ยากครับ แก้ทรงยีนแบรนด์เนมทั่วไทย by ช่างหนึ่ง ร้านอยู่สุราษฎร์ธานีครับ
ติดตามชมคลิปรีวิวหน้าครับว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรครับแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรจะเป็นเสื้อหรือกางเกงหรือเสื้อแจ็คเก็ตครับติดตามชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย